วิเคราะห์บอลสุดเด็ดกับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด Sport
ศูนย์ศูนย์เจ็ด Sport วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ระหว่างตูนิเซียพบกับฝรั่งเศส เตะกันที่เวลา สี่ทุ่ม ราคาต่อรองเปิดมาที่ฝรั่งเศสต่อ หนึ่ง ลูก ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเกมในกลุ่ม ดี แข่งกันที่สนาม Education City Stadium โดยตูนิเซียภายใต้การนำทีมของจาราวกอเดรี่ โอกาสตกรอบสูงอยู่แล้วนะครับทำให้ทีมนั้นต้องเน้นกันเต็มที่อย่างแน่นอน เกมที่แล้วเนี่ยก็พลาดท่าแพ้มาต่อออสเตรเลีย แต่รูปเกมก็ยังทำได้ดีทางฝั่งฝรั่งเศสภายใต้การนำทีมของเดชอง การเข้ารอบไปแล้วน่าจะทำให้การจัดทัพของทีมเปลี่ยนไปเพื่อ save ตัวผู้เล่นนะครับ ซึ่งผลงานของทีมก็ดีมาต่อเนื่อง ดูแล้วเกมนี้ฝรั่งเศสน่าจะเล่นกันแบบ play safe เพราะต้องเก็บเนื้อเก็บตัวไว้ ในขณะที่ตุนิเซียใส่เต็มจัดหนักอยู่แล้วเพราะไม่มีทางเลือกอื่น ดังนั้นเกมนี้เต็มที่ฝรั่งเศสถ้าชนะขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นการเบียดซะมากกว่านะครับ สกอร์ที่คาด หนึ่งหนึ่ง รองตุนิเซียความมั่นใจ แปดเต็มสิบคู่ที่ สอง โปแลนด์พบอาร์เจนตินาเตะกันที่เวลาตีสองราคาต่อรองเปิดมาที่อาร์เจนตินาต่อ หนึ่ง ลูก ฟุตบอลโลกเกมในกลุ่ม C นัดสุดท้ายแข่งกันที่สนามสเตเดียม เก้าเจ็ดสี่ ประเทศกาตาร์โดยโปแลนด์ภายใต้การนำทีมของมิกนี่เยวิตสามารถเก็บแต้มมาได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งเกมที่แล้วเนี่ยก็เป็นอะไรที่สำคัญนะครับ เพราะเป็นการเอาชนะทีมอย่างซาอุดิอาระเบียมาได้ทำให้ตลอด สอง เกมที่ผ่านมาไม่แพ้ใครเลย ทางฝั่งอาร์เจนภายใต้การนำทีมของเลีโอเนลสกาโลลีพาทีมคืนฟอร์มเก่งมาได้ในเกมที่แล้วเหนือเม็กซิโกทำให้ทีมเองเนี่ยกลับมาสถานการณ์ดีขึ้นอีกครั้ง ดูแล้วเกมนี้อาร์เจนตินาฟอร์มกลับมาเข้าที่เข้าทาง และมาตรฐานนักเตะของทีมก็ยังดูดีกว่า แม้ว่าโปแลนด์จะมีตัวชูโรงอย่างเลวานดอฟสกี้ แต่ทีมอย่างอาร์เจนตินาเนี่ยก็มีเมสซี่เช่นกัน ดังนั้นเกมนี้อาร์เจนตินาชนะได้แน่นอนครับ สกอร์ที่คาด ศูนย์หนึ่ง ต่ออาร์เจนตินาความมั่นใจ แปดเต็มสิบ
และก่อนจากกันวันนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะดูฟุตบอลแบบจุใจไม่พลาดทุกไฮไลท์สำคัญก็กดลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ